สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยครับ อ่ะ ก่อนที่จะมาเข้าเนื้อหาผมมีเรื่องที่จะต้องบอกกับทุกคนก่อนนะว่า คลิปหอคอยลูน่าประจำเดือนนี้ชั้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อี เอ็กซ์ จะไม่มีนะครับ เพราะว่า อย่างที่หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าช่วงก่อนอะมีอัปเดตเข้ามาเยอะมากครับ กิจกรรมของปีใหม่อะตัวละครปีใหม่เนาะแล้วก็เซนโยชุดที่สองที่มาเร็วกว่าที่ผมคาดการไว้อ่ะทำให้ผมต้องเร่งปั่นคลิปแบบสุดชีวิตมากครับช่วงนั้น แล้วพอรู้ตัวอีกทีอ่ะหอคอยลูน่าของเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะก็หมดเวลาไปแล้วของเดือนที่แล้วอ่ะผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปเตรียมไว้ล่วงหน้าเนาะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ เพราะงั้นผมก็เลยเห็นคลิปนี้ออกมาแทนนะ Dungeon Extreme สอง ครับ หืม จะเข้ามาแล้วเหรอ ใช่แล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะ อีกแค่ประมาณหนึ่งเดือนแค่นั้นเอง กรกฎาเจอกันแน่นอนครับ เอาจริงๆ ตัวของบอสอะไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับ แค่พวกบอสในดันเจียนอะจะมี skill เอาไว้ล้างทีมของเราเหมือนกับระเบิดสายฟ้าของคิเมล่านั่นแหละ อ่ะ เพื่อไม่ให้เราใช้ทีมเดิมอะลงวน loop ซ้ำๆได้เหมือนกับดันเจียน Very Hard ตอนที่เกมเปิดใหม่ๆเนาะ ถ้ายังจำกันได้ แน่นอนว่า อ่ะ บอสของ Dungeon Extreme สอง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ จะใช้ skill พิษนะ ละลายทีมของเราตอนที่เวลาเหลือประมาณ ยี่สิบ วิ
聖なる盾よ。一緒に頑張りましょう。メルヘンカーデ。
เห็นไหม พิษโคตรแรงเลยครับ
プリンプリンプリンにしてやるの。
แต่ว่าถึงผู้พัฒนาจะพยายามป้องกันไม่ให้เราใช้ทีมเดิมลงซ้ำได้ยังไง สุดท้ายผู้เล่นก็ยังคิดวิธีออกอยู่ดีนะ อ่ะ ผมว่าน่าจะมีหลายคนครับที่รู้อยู่แล้วเนาะว่าต้องจัดทีมยังไง
ミヤコは悪くないの。
โอเค ถ้างั้นก็มาดูรายละเอียดของดันเจียนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ วิธีปลดล็อกครับ ดันเจียนนี้แค่เราผ่านด่านที่ สิบสี่ ได้ก็จะสามารถเข้าดันเจียนได้แล้วนะ อ่ะ โดยข้างในอ่ะจะเหมือนกับดันเจียน Extreme หนึ่ง เลย คือจะมีทั้งหมด ห้า ชั้นครับ แล้วก็ชั้นบนสุดอ่ะจะเป็นตัวของบอสเนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไต่ขึ้นไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีครับ โอเค มาถึงตัวของบอสแล้วครับ จาบ็อกเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ มีเลือดอยู่ที่ แปด ล้านเลยนะ เยอะกว่าคีเมล่าประมาณ สาม เท่าเลยอะ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องพยายามผ่านให้ได้นะ แค่ครั้งเดียวก็พอครับ เพื่อไอเทมชิ้นนี้เนาะ อ่ะ เอาไปตั้งไว้ใน guild house เราก็จะได้ stamina เพิ่มขึ้นมาอีก สี่สิบแปด ต่อวันเลย มา มาดูที่ skill ของบอสครับ ยู บี โจมตีเวทมนต์อย่างรุนแรงใส่ศัตรูทุกตัว ทำให้ติดพิษ แล้วก็จะ knockback ครับ ผลักเราให้กระเด็นด้วย อ่า skill ต่อไป โจมตีกายภาพใส่ตัวละครสองตัวที่อยู่หน้าสุด จากนั้นครับ จะลดพลังโจมตีกายภาพกับ ที พี ของเราลงด้วยนะ อ่า skill ต่อไป เมื่อตัวของบอสเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะโจมตีได้โหดขึ้น แล้วก็จะ summon ครับ เรียกลูกน้องออกมาด้วยอีก สาม ตัวนะ อ่ะ skill สุดท้าย เมื่อเวลาเหลือประมาณ ยี่สิบ วิสุดท้าย บอสจะโจมตีด้วยพิษอย่างรุนแรงใส่ศัตรูทุกตัว แล้วตัวของบอสอ่ะจะถูกลด ที พี ลงไปอย่างมาก อ่ะ skill นี้แหละครับที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปนะ อืม มา ส่วนการจัดทีม เอ่อ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมค่อยสรุปให้ฟังตอนลงบอสจบทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ จะง่ายกว่าครับ จะได้ประหยัดเวลาด้วย
ありがとう。当たりと仲良くみせる。
อือหือ เปิดมาโดนบอสสูบ ที พี ก่อนเลย
一緒に頑張ろう。
มา ยุยครับ ฮิวไว้หน่อย
サンライズプロテクション。
よくやったね。
花びらたちよ。えい。
悪く思うな。この手で守る。インフェルノシールド。
みんなに力を。
อ่ะ ส่วนทีมที่ผมจะใช้ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ เราจะใช้วิธีฮิวสู้ครับ อืม คือผมใส่ตัวฮิวมา สาม ตัวเลยนะ มิสโตะเซนเซครับ ยู บี ใหม่ แล้วก็ ยู ร่างแรกนะ
痛いの飛んでけ。えい。
อ่ะ สลับจุนครับ อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะ อ่ะ ทำหน้าที่เป็นตัวแทงครับ
いきますよ。
มี skill heal แบบไม่ต้องใช้ ยู บี นะ เพราะว่า อ่ะ สองตัวหน้าสุดอ่ะจะโดนบอสสูบ ที พี ค่อนข้างบ่อยอยู่
負けない子。
อ่ะ แล้วก็ ยู บี ของจุนครับ
一緒に頑張ろう。
ที่สามารถกาง barrier ฟื้นเลือดให้กับตัวเองได้ด้วย
プロテクション。
ส่วนตัว damage ของทีมนี้ครับก็จะเป็นตัวของน้องอาคารินะอ่ะที่พอหลังจากได้เซนโยครับจะมี skill ลดเกราะเพิ่มขึ้นมาอีก skill หนึ่ง อ่ะรวมกันเป็นสอง skill เลย บวกกับ ยู บี ของอาคาริอ่ะสามารถช่วยทั้งทีมฟื้นเลือดได้ด้วยนะ แล้วก็ตัว heal ทั้งสามตัวของเราอ่ะเป็นการโจมตีสายเวททั้งหมดเลย บวกกับเซนโยของยุยร่างแรกครับอ่าที่ทำให้ skill Flower Shot แรงขึ้นอ่ะอ่ะก็จะช่วยอาคาริทำ damage ได้ดีขึ้นด้วยเนาะอืม เพราะว่าเราจะใช้ทีมนี้ในการเล่นวน loop นะ
いけない。みんなに力を。やあ。
อ่ะโอเคครับมาถึงวิที่ยี่สิบแล้วนะขอกด ยู บี ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนบอส ดูดดูด ที พี นะ อืมถ้าไม่กดก่อนก็ไม่ทันครับ มาละ skill พิษ โคตรแรง อ่ะฮิวครับมิสโตะ
一緒に頑張りましょう。
ตรงนี้ให้กะระยะดีๆนะ
一緒に頑張ろう。
อืมถ้าเรากดพลาดนี้ตัวละครตายแน่นอน อ่ะส่วนใครที่ตายก็กดออกครับแล้วก็เริ่มใหม่นะ
みんなを癒して。
แนะนำว่าไม่ควรกด auto เด็ดขาดครับเพราะว่าเราจะเสีย skill ยู บี ไปฟรีๆเลย
大丈夫だからね。一緒に頑張りましょう。
เนี่ย คือเพราะว่าพิษของบอสอะแรงมากทำให้เลือดของตัวละครเราลดเร็วมากครับเกจ ที พี เราก็ไวขึ้นด้วยนะ เนี่ย
この手で守る。インフェルノシールド。
花丸、私に任せて。みんなを癒して。
คือ skill พิษของบอสอะจะปล่อยตั้งแต่ วิที่ยี่สิบเลยนะแล้วก็อยู่ไปจนถึงหมดเวลาเลยครับ ยู บี ใหม่ผมจะตายละ
一緒に頑張りましょう。
ถ้าช้ากว่านี้นิดนึงนี่คือตายแน่นอนอะ
いきますよ。頑張れ頑張れ。
นะหกวิ ยุย
私に任せて。みんなを癒して。ありがとう。一緒に頑張ろう。
ใช้ ยู บี รัวๆเลย
サンライズプロテクション。
<laughs> มาสี่วิครับต่อไปมิสโตะ
大丈夫だからね。一緒に頑張りましょう。ありがとう。行きますよ。頑張れ頑張れ。
มาหนึ่งวิ
私に任せて。
เนี่ยพิษแรงจริงๆนะ ยู บี ใหม่ผมเกือบตายแล้ว ถ้ากดช้ากว่านี้อีกนิดโอเคครับหมดเวลา นะเราก็จะใช้วิธีนี้นะในการวนลูปบอสไปเรื่อยๆครับ
う負けちゃった。
นะไหนลองมาดูลดเลือดของบอสได้เท่าไหร่อ่าลดไปประมาณ เจ็ดแสน ครับไม่ดิ หกแสน กว่า อ่ะเราก็ใช้ทีมเดิมแบบนี้นะลงวนไปเรื่อยๆครับจนบอสเลือดเหลือน้อยพอที่จะให้เราใช้ทีมอ่ะสายโจมตีอ่ะจบได้ในรอบเดียว
ありがとう。
この手で守る。
インフェルノシールド。
โอเค ถ้างั้นผมขอตัดไปตอนที่บอสใกล้ตายเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวผมต้องลงบนแบบนี้ไปเรื่อยๆ อีกประมาณน่าจะสักเกือบสิบรอบเลยอะอืม ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันเนาะ
力を。
金と言うな。
や
มา มาแล้วครับ ของผมเอาบอสเลือดเหลือประมาณสองล้านห้านะ ก็น่าจะปิดไหวแล้วครับ มา ทีมที่ใช้ก็ทีมสายโจมตีนะ อ่ะ ใช้จุนเหมือนเดิมครับ แล้วก็มุยมิ อ่ะ คริสติน่า มาโกโตะ อ่า แล้วก็ฮิโอริปีใหม่ ป่ะ อ่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เก่งอ่ะ ทีมยังไม่ค่อยแข็งครับ จะรอให้บอสเลือดเหลือน้อยกว่านี้ก็ได้นะ สักประมาณหนึ่งล้านครับ ก็น่าจะฆ่าได้ง่ายๆเลย แต่ว่าใครที่ฟาร์มของมาโหดครับ ตัวละครเก่งก็บอสเลือดประมาณสองล้านก็ปิดได้ในทีเดียวแล้วเนาะ
両断してやろう。痛いのは好きだろう。
อืม ส่วนตัวละครที่จะใช้ก็แล้วแต่นะครับ อ่า ตอนที่ Dungeon Extreme สองเข้าอ่ะ ตอนนั้นมุยมีเข้าแล้วนะ อ่า ใครที่เปิดได้ก็สามารถใช้ได้เลยครับ อ่า แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เนาะ อย่างมาโกโตะครับ ตัวลดเกาะ อ่า ส่วนฮิโยริปีใหม่ใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับ อันนี้ผมแค่อยากจะใช้นะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวตู้กาชาของฮิโยริก็จะเข้าต่อเนาะใช่ไหม อืม
いっけー。日和ハッピーサーフ。
悪く思うな。見てくれ団長。痛いのは好きだろ。
อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมเก็บเกรด ที พี มาล่วงหน้าด้วยนะ ทั้งตัวของพวก ยู อี พี ใหม่ครับ แล้วก็ตัวของทีมโจมตีนะ อ่ะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยครับ โอเค จบพอดี
やったね。今年も頑張ろう。
น่ารักอะฮิโยริ <laughs> ถือแต่ของกิน เอ่อ ตั้งสามอย่างครับ มีปลาหมึกกับอะไรเนี่ย อ่า ช็อกโกแลตกล้วย แล้วก็อีกอันครับ อืม แอปเปิลชุบน้ำหวาน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อาเมริงโกะ หรือเปล่า ใช่ไหม เออ อ่ะ ส่วนใครที่ไม่อยากจะใช้วิธีแบบนี้ ตัวฮิวบนลูป อยากจะใช้กำลังพิชิตเอาเองก็สามารถทำได้ครับ แต่ว่าต้องจัดทีมประมาณ เจ็ดทีม แปดทีมขึ้นไปเลยนะ อืม ใช้ตัวละครค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับ ซึ่งผมอ่ะไม่สามารถลงแบบนั้นให้ดูได้นะ ก็อย่างที่เห็นกันเมื่อกี้ครับ ตัวละครส่วนใหญ่ของผมอ่ะเลเวลเยอะกันไปหมดแล้วเนาะ อ่า ทำให้ตัวละครที่เลเวลน้อยอ่ะ อืม มีไม่พอที่จะจัดทีมเยอะขนาดนั้น คือถ้าจะให้ใช้แต่ตัวละคร End Game ลงให้ดูมันก็ไม่มีความหมายอะไรใช่ไหม <laughs> เออ ผมเพิ่งนึกได้ครับ เกือบลืมพูดเรื่องนี้ไปสนิทเลยอะ อ่า เรื่องของไอเทม drop ใน dungeon ครับ คือเราไม่ต้องไปสนใจนะว่า dungeon อี เอ็กซ์ หนึ่ง ที่เราสามารถฆ่าบอสคิเมล่าได้ง่ายๆอ่ะ จะ drop เงิน drop ตา dungeon อ่ะ เยอะกว่าหรือเปล่า ยังไงก็ย้ายมาลง dungeon อี เอ็กซ์ สอง ได้เลยนะครับ เพราะว่าใน dungeon เนี้ย drop เศษของหัวใจ Princess Heart ด้วยนะ เออ จะทำให้เราฟาร์มหัวใจทำเซนโยได้เร็วขึ้นเนาะ อ่ะ ถึงเราจะฆ่าบอสไม่ได้ทุกวันครับ อืม ลงแค่สี่ชั้นก็คุ้มกว่าอยู่ดีนะ อ่ะ สำหรับการจัดทีมครับ ตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยนะ ต้อง fix ไว้เลยครับ จะมีอยู่ สาม ตัวนะ ก็คือมิสโตะเซนเซครับ ยุยปีใหม่ แล้วก็ยุยร่างแรก อ่ะ เพราะว่าเป็นตัวฮิวหลักของทีมนี้เลยนะ ส่วนตัวละครที่เราจะเปลี่ยนได้ก็จะมีจุนครับ ตัวแทงที่ผมแนะนำนะ เพราะว่าตัวเนี้ยสามารถฮิวได้ อ่ะ ตัวแทง หน้าสุดอะสองตัวจะโดนบอสดูด ที พี อยู่ตลอดเวลาเนาะ จุนที่สามารถฮิวได้โดยไม่ต้องใช้ ยู บี อ่ะ ถือว่าโอเคเลยครับ อ่ะ สำหรับใครที่ไม่มีจุนนะ จะใช้พี่สาวชิซุรุก็ได้ครับ อ่ะ ตัวนี้ก็สามารถฮิวได้นะ โดยไม่ต้องใช้ ยู บี ครับ อืม เป็นตัวแทงที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย อ่ะ แล้วก็ตำแหน่งที่สองครับ ตำแหน่งนี้สามารถเปลี่ยนได้อิสระเลยนะ แล้วแต่ว่าใครมีตัวไหนหรือว่าใครชอบใช้ตัวไหนครับ ตัวแรกก็คือยูคารินะ ตัวเนี้ยก็สามารถ กาง barrier กันเวทได้ครับ ฮิวให้เพื่อนได้ แล้วก็ gen เกจ ที พี ให้กับเพื่อนได้ด้วย ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะเลย อ่า แล้วก็อีกตัวอยู่ไหนวะ อ่ะ เจละลินครับ ลินก็สามารถฮิวให้กับเพื่อนได้นะ แล้วก็มี skill ออร่าครับ เพิ่มพลังป้องกันเวทด้วย อืม ก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่า สำหรับใครที่คิดว่าทีมยืนไม่ไหวอ่ะ ตัวฮิวไม่พอ คุณจะใส่จิกะเข้าไปเพิ่มอีกตัวก็ได้นะ แต่ว่า อ่า อาจจะต้องลงหลายรอบหน่อยครับ เพราะว่าพลังโจมตีของทีมอ่ะ ถือว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก อืม ผมก็เลยใช้ตัวของอาคารินะ ผมว่าเหมาะสุดละตัวของอาคาริครับ เพราะว่ามี skill สามารถลดเกราะเวทได้นะ พอได้เซนโยมาจะมี ลดเกราะเวทเพิ่มขึ้นมาอีก skill หนึ่งเลยครับ อืม แล้วก็ ยู บี ของอาคาริอ่ะ จะทำให้ทั้งทีมอ่ะฟื้นเลือดได้จากการโจมตีเนาะ ถือว่าโอเคเลยครับ แถมตัวฮิวของเราอ่ะยังเป็นตัวโจมตีเวทหมดเลยเนาะ ยกเว้นจุน อ่ะ บวกกับ skill หนึ่งครับของยุยตอนที่ได้เซนโยอ่ะ Flower Shot อันนี้ก็โจมตีเลขได้ เอ้ย โจมตีเวทได้แรงพอสมควรเลย อืม เพราะฉะนั้นก็เหมาะมากครับที่จะใช้ยูคารินะ อ่ะ ส่วนทีมในการปิดบอส อันนี้ก็อย่างที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้แล้วนะ อ่า ใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นเนาะ ทีมสายโจมตี อืม อย่างเช่นจุนครับตัวแทงเนาะ อ่า คริสติน่า มาโกโตะ อ่า มีตัวไหนอีก อ่า มุยมิครับ ตอนที่ Dungeon Extreme สอง เข้าอ่ะ ตอนนั้นมุยมิเข้าแล้วนะ อ่า ใครที่มีก็สามารถใช้ได้ครับ หรือจะเป็นเล อ่า ใช้โทโมะก็ได้ครับ อ่า ใช้คาโอริก็ได้นะ อยู่ที่สะดวกเลยครับ อืม ว่าจะใช้ตัวไหนนะ อ่ะ แล้วนี่ก็คือเหตุผลครับที่ผม อ่า เข็นคลิปนี้ออกมาให้ดูก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงกาชาของ ยู อี ปี ใหม่ใช่ไหม ใครที่ไม่อยากจะยืมเพื่อน อ่ะ อยากจะมี ยู อี ปี ใหม่เป็นของตัวเองอ่ะ ก็ยังสามารถไปเปิดหาได้อยู่นะ อ่ะ ถือว่าสำคัญมากๆครับในการผ่าน Dungeon Extreme สอง เนาะ ส่วนใครที่ไม่มี ยู อี ปี ใหม่ก็เหมือนเดิมครับ ถือว่าโชคดีนะที่ว่าใน Dungeon อ่ะเราสามารถยืมเพื่อนในแคนได้อยู่ อ่ะ เพราะงั้นก็คนที่ไม่มีก็ไม่ต้องกังวลครับ ยังสามารถผ่านได้ตามปกตินะ อ่ะ ถ้างั้นคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย